มินพีชญาหลังบินร่วมงานนิวยอร์กที่พักแบบสุดหรูนางเอกพรมแดงกำมะลอจ่ายเงินเองเพื่อไปคานมินพีชญาตอบดราม่าหลังบินร่วมงานนิวยอร์กพร้อมที่พักแบบสุดหรูมินได้ไปร่วมงานนิวยอร์กแฟชั่นวีคเป็นตัวแทนสาวไทยมาร่วมดูโชว์ก่อนบินไปเดินทางพรมแดงที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักแสดงจากประเทศไทยที่ได้มีโอกาสไปเฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่เมืองคานส์ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกสำหรับนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรีในฐานะนางเอกภาพยนตร์ร่วมทุนฟอร์มยักษ์จากประเทศจีนที่ใช้เม็ดเงินลงทุนสร้างกว่า 1,000 ล้าน แต่งานนี้ก็ได้มีดราม่าทันทีเพราะว่าเมื่อนำภาพชื่อภาพยนตร์ที่สาวมินแล่นไปหาข้อมูลกลับพบว่าไม่มีรายชื่ออยู่ในหนังที่ได้รับคัดเลือก หรือให้ไปฉายหรือประกวดเลยแม้แต่น้อย จนถูกกระแสเมาแล้วว่าจริงๆแล้วเธอเป็นเพียงนางเอกกำมะลอจ่ายเงินทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไปเดินพรมแดง มินพีชญาก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวให้ฟังว่า ภาพยนตร์ที่เล่นนั้นยังตัดต่อไม่เสร็จ ซึ่งทางเอเจนต์ที่ดูแลหนังเรื่องนี้ก็ติดต่อมาให้ไปเดิน ซึ่งทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ ตัวเธอเองก็ทำตามหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก็เพียงเท่านั้น พร้อมยืนยันค่าใช้จ่ายทุกอย่างเธอไม่ได้เป็นคนออก คนที่เป็นดราม่าบอกว่าหนังจีนทุ่มทุนทุกเรื่องที่เราแสดงไม่ได้มีรายชื่อที่เมืองคานเลย แล้วไปเดินในฐานะอะไรเอเจนซี่ที่เขาดูแลหนังจีนของเราก็มี ติดต่อมาตอนแรกก็บอกว่าการทบทวนจะเป็นยังไงดี แต่พอเราตัดสินใจแล้วทำก็ต้องทำให้ได้ที่ดีที่สุด เพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลอยู่เหมือนกัน แล้วด้วยความที่ว่าหนังยังตัดไม่เสร็จเลย แต่ในเมื่อผู้ใหญ่พูดมาแล้ว เราเป็นเด็กเป็นนักแสดงก็ต้องเต็มที่ค่ะ ผู้ใหญ่ตั้งใจให้เรานำหนังไปโปรโมทใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็มี plan อยากให้เล่นเรื่องต่อไปเรื่อยๆ ทั้งเอเจนซี่และค่ายหนังอันนี้ก็เหมือนจะอยากให้เป็นคนรู้จักของเรามากขึ้น มีคนใช้คำว่าต่อว่าเราถึงไปขั้นนางเอกพรมแดงกำมะลอ เรารู้สึกว่าแรงไปหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะยิ้ม บางคนก็มาว่าออกเงินไปเอง จริง ๆ อันนี้คือทางหนังออกให้ค่ะ คนมองแบบนี้มันแรงไปหรือเปล่าสำหรับมินมินไม่ได้คิดอะไร และมินรู้สึกว่ามินได้รับหน้าที่อะไรมินก็ทำตรงนั้น นั่นคือหน้าที่ของมินที่เหลือมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจ เพราะว่ารู้สึกว่า 95%มันดี และเราก็มีกำลังใจค่ะ พร้อมโกอินเตอร์หรือเปล่าคะเราสนุกพระเอกก็น่ารัก หลายคนชมเรากับพระเอกจีนเคมีน่ารัก จริง ๆ มินตื่นเต้นค่ะ แต่เขาไม่ตื่นเต้น เขาบอกก่อนจะลงจากรถว่า just be who you are ก็เดินแบบตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นใครดีที่สุดแล้ว